สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะมาชมทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ ตำบลบางไผ่ อำเภอบางแค จังหวัดกรุงเทพค่ะ สำหรับทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ ตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย 3 ค่ะ เข้ามาทางซอยสิริเกษมรวมใจ 50 ค่ะ แต่บ้านของเรานะคะจะอยู่ตรงสิริเกษม 20 ค่ะ จะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ภายในนะคะจะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่ 144 ตารางเมตรค่ะ ทาวน์โฮมหลังนี้นะคะเป็นแบบ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ทางบ้านจะมีฟรีแอร์ 2 เครื่องนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ชั้นล่างค่ะ แล้วก็จะด้านหลังเป็นห้องครัวค่ะ สำหรับด้านบนนะคะจะเป็น 3 ห้องนอนค่ะ ตรงนี้ก็จะแบ่งออกเป็นห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็ห้องนอนเล็กค่ะ แล้วก็จะมีห้องนอนใหญ่ค่ะ สำหรับทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด 20 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ตั้งอยู่ตำบลบางไผ่ อำเภอบางแค จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ต้องบอกว่า location นี้ แล้วก็ทำเลแบบนี้นะคะ หาได้ยากมากๆค่ะ เหมาะสำหรับนักลงทุนนักรีโนเวทหรือจะซื้ออยู่เองก็คุ้มมากๆเลยค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ตาม QR Code และเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ